สบายดีจ้าพี่น้องสุขสุขคนมื้อนี้พรสิมาตำทะเลให้น้องเวียกินเด้อจ้าเด้อ แล้วพี่น้องเฮาก็สิมาใส่หมกเพชรกันเลยพี่น้อง ใส่หมกเพชรพี่น้อง พอแล้วบ่ใส่หลายน้องเวียสิเผ็ดพี่น้อง ใส่กระเทียมพี่น้องก็ตำเลย เห็ดบ่เผ็ดปานใดน้องเวียกินนำพี่น้อง ใส่ แป้งนัวพี่น้อง ใส่น้ำตาลพี่น้อง แล้วก็ใส่ปลาแรกจ้ะพี่น้อง ปลาร้า ตอนเดียวจ้ะพี่น้อง บีบมะนาวลงเลยพี่น้อง มะนาวก็น้ำหลายหลาย ใส่เล่นพี่น้อง พี่น้องใส่เลยพี่น้อง อืม แล้วก็ใส่ กุ้งปลาหมึกเลยพี่น้อง ยกเข้ากันเลยพี่น้อง แล้วล่ะพี่น้อง แล้วละจ้าพี่น้องสุภุสุคนหน้าตา ทะเลพี่น้อง มีอัน เส้นหมี่พี่น้องแล้วก็แตงแล้วก็กระถินบ้านเฮาแล้วก็ผักกาดขาวจ้า มามาจ้าพี่น้องสุภุสุคนมามากินน้ำกันเด้อจ้าเด้อ สบายดีจ้า สบายดีจ้าพี่น้องมากินนั่น ตำทะเลกับน้องพรแล้วก็น้องเวียเด้อจ้าเด้อ ไล่ไก่นะลูก อู้อากาศร้อนให้เลยพี่น้อง
อากาศ
แดดบดอยู่ร้อนเนาะ ร้อนอยู่บ่
อะไร
ร้อนแห้ง ไก่ก็พอไก่อะ
อากาศเย็น
อากาศเย็น ว่าไปแล้วลูกข่อยอากาศเย็นนะจ๊ะ
จุก
มามาจ้ะพี่น้องมากินน้ำกันจ้ะพี่น้อง
นี่ดิ
กุ้งชิมกุ้งแบบสาว พี่น้อง โอ้แซ่บๆ
จ้า
แซ่บแพงวะ กับแป้งใส่
จ้า
กินกินกับแซ่บมา มามาได้จ้ะพี่น้อง เส้นหมี่พี่น้อง ปรุงลงไงอืม โอ้อากาศร้อนนี่เด้ นั่นไง บ่เฮ็ดเป็นไรเนาะ
ใช่น้อง
เป็นได้ไม่แห้งบ่ มากินต่อเลย
ไม่ใช่
มาเด้อจ้าเด้อจ้าพี่น้องมากินน้ำน้องเวีย พ่อเฒ่าจะไปใส่ บ่ บ่เวียพ่อเฒ่าไปใส่ นี่ยินภาษาถาม โมโห เอิ้นพี่น้องมากินน้ำดู มาเด้อจ้าพี่น้องเอาดู
ได้เลยจ้าพี่น้อง
อืมพักจะหมักจำพัก จำ จำแบบน้ำ น้องเวียหมักกินพักน้องเวียเก่งยี่ลี กินเป็ดก็กินได้
กินไม่ได้
กินได้เบิดเนาะ ครับ อืม เก่ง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  ห้องแม่เสียมากินน้ำไว้ แม่เสียมากินน้ำเวียเด้อ ว่าไหนแม่ลูก
เราจะไปกินเบียร์เด้อ
แม่ใหญ่พ่อม
อืม
แม่ใหญ่พ่อมห้องแม่ใหญ่อยู่ ห้องมะแม่ใหญ่ก็มากินน้ำเบียเด้อสิ
น้องใหญ่
แม่ใหญ่มากินน้ำเบียเด้อ
น้องใหญ่อยากกินเด้อ อืม
แซ่บจนเหือแตกเหือแตนหากันเลยกินน้ำเผ็ดเมื่อวันเสาร์แล้วสินะพี่น้อง
อื ม
ไม่อยู่นำกัน ไปหลังกับไปโรงเรียน มากับตอนแรกพุ่นละ
เอามา
ไก่ไก่ค่ะเดี๋ยว นี่ม้วนเห็ดขึ้นนะสาวนี่ม้วนแล้วนี่ ม้วนแล้วนี่ ม้วนแล้วนี่เวียม้วนแล้วนี่จับแล้วนี่ เอาอีกบ่พัก จับเนี่ย กินจังได้ใหญ่ไวๆ กินผักหลายๆ กินกับกระเทียมบ้านพี่น้อง ไปบ่บัด
เลย
อยากไปอยู่บ่บัด
เลย
อืม อืม แซ่บ ไก่กระสอบเนาะ ไก่เวีย อืมเจ้าเห็นไหนมั้ง กันเลยไปเลยไปเนี่ย ใส่แตงพ่อ เป็นหมักกุ้งพี่น้อง ของเวียหมักกุ้ง หมักบ่กุ้ง ว่าอยู่หมัก
มาก
เส้นหมี่ก็แซ่บพี่น้องอะ ลวกแล้วเอามากินกับ กินแบบน้องเวียกินเนี่ยเอาเอาเอา หมักก็ได้พักนี่น้ำอยู่นี่ก็มีนี่นี่จำรส โอ้ยของแซ่บเพิ่น แซ่บปะ แซ่บกินได้หลายลูกอะ ใหญ่ไวๆ จำนำ คนหมักกินผัก ปลากระขาว ล่างไว้เพิ่นกินละ ก้อนอ่อนเนี่ย อ่ะ คนหมักกินกับจับน้ำตำ
เอาอีก
เอาน้ำนี่บ่ ไปจับกินรสนี่จับกินรสนี่มาแตงใส่รสนี่ เก่งยี่ลีน้องเวีย ผิวก็งามผิวขาวคือพ่อเพิ่น เอเซียเราบ่แม่นคนขาวเด้ พ่อน้องเวียคนขาว จับกินไม่พักค่ะ เอาแบบหนึ่งสาวที่ป้อน
โดย
รูปอยากเป็น จับกินรสผักค่ะ ไปปะ กินเผ็ดได้ก็เก่งละพี่น้อง เล็กน้อยแข็งแห้งกินเผ็ดได้ค่ะ
มาไปกินไง
กินน้ำเนื้อเท้าได้เบิดทุกอย่าง
อันนี้ขี้ใหญ่ไปอ่ะ
มาลาพี่น้องไหมมาลาพี่น้อง คลิปนี้พรกับศิลาพี่น้องด้วยจ้ะพี่น้องฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้พรในคลิปต่อไปด้วยจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องพรสาวลาวด้วยจ้ะพี่น้องบ๊ายบายไปเป็นไปปิดคลิปไป